หายแล้วเจอความดันโลหิตสูง พอเชื้อไวรัสเข้าสู่ร่างกายไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดการอักเสบต่อหลอดเลือดและหัวใจ ที่น่าเป็นห่วงก็คือคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง มีรายงานว่าเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นอันดับหนึ่ง ในทางการแพทย์เขาพบว่าคนกลุ่มนี้จะเกิดอัตราการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติได้ร้อยละสิบเจ็ด กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบร้อยละเจ็ด ระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวร้อยละเก้า ทำให้เกิดหัวใจวายในที่สุด มีผู้ป่วยความดันโลหิตสูงที่ขึ้นทะเบียนแล้วก็รักษาอยู่ไม่รวมที่กรุงเทพ ร่วม หก ล้านคน สองจุดสี่ ล้านคนไม่สามารถควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในภาวะปกติได้ เสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้เช่นหลอดเลือดในสมองตีบ แตก อัมพฤกษ์อัมพาต โรคหัวใจ ไตวาย และถ้าเกิดติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยก็จะมีอาการรุนแรงมากกว่าคนอื่น วิธีปฏิบัติเพื่อควบคุมความดันโลหิตคือ กินยารักษาให้ต่อเนื่อง งดกินอาหารหวาน มัน เค็ม งดสูบบุหรี่และปรุงอาหารเอง ออกกำลังกายเพื่อให้หัวใจทำงานได้ดีขึ้นและเพื่อให้เรามีจิตใจที่แจ่มใส ฉีดวัคซีนด้วย เพิ่มการทานผักและผลไม้เพื่อให้ร่างกายได้รับไฟเบอร์ หรือโปรไบโอติก หรือพรีไบโอติก เป็นการล้างลำไส้กำจัดของเสียสารพิษที่ตกค้างในลำไส้ออก เพราะถ้าเมื่อไหร่เรามีกากอาหารแล้วก็มีไขมันไปหมักหมมสะสมอยู่ที่ผนังลำไส้จะทำให้เกิดแหล่งเพาะเชื้อของเชื้อโรค ทำให้ภูมิคุ้มกันต่ำ การดูดซึมสารอาหารและวิตามินต่างๆในร่างกายก็จะทำได้น้อยลง ควบคุมความดันโลหิตได้ ลดความรุนแรงได้